สวัสดีครับ มาให้ดูบริเวณแยกดอนหวายเข้าโนนสูงนะครับ ก็จะมีการปิดทางกั้น มากยิ่งขึ้นครับเนื่องจากเขา อะไรก็ ยุบไฟ เขียวไฟแดง ทางมาจากโนนสูงเขาเอาออกแล้วก็ทำเลนให้มันทะลุกว้างขึ้นให้มี3เลนนะครับ ตอนนี้มันก็จะเป็นอีกเลนหนึ่ง ไฟเขียวไฟแดงข้างหน้าก็จะหายไป นะครับเพราะนั้นมาเดินทางมาก็ ระมัดระวังนิดนึงครับ ทางก็ไม่ค่อยดีแล้วก็เขาก็ทำทางใหม่ได้ตอนนี้ก็ปิดครับไปไม่ได้ก็ต้องไป อ้อมแถวทางไปบ้านบิงก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ นั่นก็ ซ่อมทางใหม่หมดเลยครับ เพราะนั้นก็ทางอย่างอิเล็กเปปะนะครับ ก็ดูแล การขับรถขับราอย่าเร็วนะครับไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ครับบริเวณแยกดอนหวายนะครับครับสวัสดีครับ